ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raven Shy กดติดตามให้ด้วยดิ ชึงสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Hogwarts Legacy อี พี ที่ สิบเก้า นะครับผมปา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 มดูเหมือนว่าล็อกก๊อกนะครับ จะได้เรื่องอะไรมาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปพบเจอเขาสักหน่อย รู้สึกว่าจะอยู่ที่เหมืองสักที่หนึ่งเหมืองอะไรวะเนี่ยโอ้โหไกลอีกแล้ว อุ้ย ผมกินน้ำยาอะไรเข้าไปไม่รู้ ไหนๆกินเข้าไปแล้วก็ขอบวกหน่อยละกัน อ้ำอุ้ย ว้าย ไม่เอ้ย ลืมปรับปุ่ม เกือบตาย โอ้ยโอ้ยหาเรื่องแท้ๆ หาเรื่องแท้ๆ หาเรื่องแท้ๆ จะมาทำไมเนี่ย
Confringo.
คอนฟริงโก
Diffindo.
อิเซนโด
Too late for you to learn the error of your ways.
สายไปแล้วล่ะที่แกจะเรียนรู้ว่าพวกแกผิดยังไง อุ้ย ตรงนี้มีถ้ำอะไรด้วยอะ อะไรอ่ะ นี่รู้สึกต้องใช้ Depulso
Depulso.
อุ้ย เฮ้ย ชึบ ชึบ อ๋อ ทำเป็นทางขึ้นว่ะ ดิเวเรียล
Revelio.
มันจะมีกล่องอยู่อันเดียว อะไรอ่ะ โอ้ ของกากอีกแล้ว ทำไมมันมีแต่ของกากๆวะ แถวนี้เหมือนจะมีลูกสมุน อุ้ยอุ้ยมันเห็น มันเห็น หนีก่อน อู้ อย่างเยอะ อย่างเยอะ เหมือนเขาให้เลือกเลยนะว่าเราจะสู้มันหรือว่าเราจะ <laughs> เราจะแอบย่องเข้าไป ซึ่งเราก็ต้องแอบย่องเข้าไปอยู่แล้ว เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน มันเปลืองยาเนาะ เออ มันเราหายตัวไปแล้วกันเนาะ อ๋อ นี่เขาล้างจานกันตรงนี้เหรอ แล้วก๊อก ก๊อกไม่มีท่อประปาแล้วมัน น้ำมันจะไหลมายังไงอะ เอ๊ะ แปลกๆ น้ำเวทมนต์เหรอ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นี่มาไงนี่ โทรใส่กรอก วันนี้ยังไม่อยากมีเรื่องนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอนายวันหลัง
Lumos. No sign of Lodgok out here.
ลูมอส ไม่เห็นร่องรอยของล็อกก๊อกตรงนี้เลย
Must be inside already.
สงสัยเข้าไปแล้วแน่ๆ แล้ว quest นี้ชื่อ quest ว่าความภักดีของล็อกก๊อกด้วยนะ
Look at the size of this mine.
เราจะได้รู้กันแหละ
Something seems wrong.
อุ๊ย
This place is teeming with Ranrok's loyalists. I have to keep my wits about me.
พวก แลนล็อกเต็มไป หมดเลย ฉันต้องหูตาไวหน่อยนะ หรือไม่ฉันก็แค่ฆ่ามันให้หมด นึกออกไหม นึกไม่ออกก็จะแสดงให้ดู ปึ๊บ ปาบ ปาบ แค่นั้นแหละ โอ้ เราใช้ skill ทั้งที่เรายังหายตัวอยู่เหรอเนี่ย เพิ่งรู้ ว่าทำได้
This cart ought to get me deeper into the mine.
ต้องหา อ๋อ นี่อะไรอ่ะ โอ้โหรถราง
Just like Gringotts, but I'm in the driver's seat this time.
เหมือนที่ กิงกอดเลยแต่คราวนี้ฉันต้องขับเอง ไม่ยากหรอกมั้ง
Something seems wrong.
How deep will this take me?
มีบางอย่างผิดปกติ และเราก็ต้องไม่ เอ่อ ต้องพอใจกับความผู้คืบหน้าของเราแน่ ใครอยู่บนรถรางนั่นน่ะ มาช่วยฉันตรงนี้หน่อย
That has to be the end up ahead.
ข้างหน้าน่าจะเป็นปลายทางแล้ว feel แบบอินเดียนาโจนมากๆ มัน
Revelio.
ดิเวริโอ เศษเงินชัดๆให้มาซะเยอะเลย อ๋อนี่น่าต้องจุดไฟ
Incendio!
Incendio จุดไฟต้มน้ำกันสักหน่อย พอวาล์วเปิดปุ๊บ ไงต่ออ่ะขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางไหนวะอ๋อทางนี้เหรอ แอคคิโอ
Accio!
แอคคิโอ โอเค มันจะมีอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่มันอยู่ ซ่อนตัวก่อนรอไปบึ้มบึ้มใส่มัน โอ้ดงนั้น ดงแบบดงกี้ งั้นเราก็ ไปเลยดงใหญ่และฉันสาบแก ไปอีกทีหนึ่งอุ้ย
Bombarda!
บอมบาด้าอุ้ยหูมันสะท้อนบอมบาด้าเรา
Glacius!
เกรเซียส
Confringo!
คอนฟิงโก
Diffindo!
ดิเซนโด
Expelliarmus!
เอ็กซ์เพริมัสปลดอาวุธและปาขวานเอ้ย ใครวะใครมันยิงมา ใครบางอาจยิงมาอุ้ยโอ้โหโพลิโก้ไม่ทัน
Glacius!
เกรเซียส
Confringo!
คอนฟิงโก แถวนี้มีของเยอะมากเลยขอสำรวจก่อนแล้วกัน
Confringo!
คอนฟิงโกจุดเตา อ๋อตรงนี้มีลิฟต์แฮะ มันจะเป็นลิฟต์สมบัตินะไปดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันได้มีแต่สมบัตินี่นะ นี่ เดี๋ยว มันไม่ใช่มีแต่สมบัติ แล้วมันก็ไม่ได้มีแต่เอลมันไม่ได้มีแต่กอบบินมันมีไอ้ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ โอ้โห ไม่น่าลงมาเลยไม่น่าลงมาเลย ใช่ไม่น่าลงมาเลยเนาะอู้ นี่ต้องใช้ตัวช่วยโอ้โห แม่งจ่อเลยว่ะเอาเป็นอันนี้กัน ปึ๊บ โอ้ยโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนักเกินไปมันหนักเกินไป ปึ๊บ ขอพืชตัวช่วยหน่อย กระหล่ำปีจอมงับ ปึ๊บ กระหล่ำปีจอมงับออกมาอีก ปึ๊บ ช่วยฉันด้วยอ้าว ปึ๊บ เอาอีกเอามีอะไรวะแทนาคูล่ามีพิษ อ้าวโอ้โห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  มันตบเป็นคอมโบกันเลยวะ เออโปเตโก้ นี่นะ
Glacius!
เกรเซียส
Confringo!
คอนฟริงโก
Diffindo!
ดิเซนโด
Expelliarmus!
เอ็กซ์เพรมัส ฮึบ คำสาปอยู่ไหนวะ เอาสาปไปกิน โอ้ย แย่นะใช่โอ้โหโอ้ไม่ไหว
Arresto Momentum.
เออ
Depulso!
ดิพาวโซ จงกลายเป็นระเบิด ให้กับข้า นี่นะโปเทโก้ นี่นะว่าโอ้โห เออ เดี๋ยวยาผมจะหมดเหลือสองหลอด ไอตัวบนมันยังไม่ตายอีกเหรอ เออ อึ๊บ เดี๋ยวก่อน โอ้ยสาบผิดตัว
Accio.
แอคิโอ
Incendio.
อินเซนดิโอ เออ บอมบาด้า เอาระเบิดไปกิน หนึ่งสองสามสี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว แกจงกลายเป็น ระเบิดให้ฉัน ใช้จากการให้หมออ้ว มันจะเกินไปแล้วนอมันจะเกินไปแล้วนอ มันจะเกินไปแล้วนอ เออ อุ้ย
Incendio.
อินเซนดิโอ หนึ่งสองสามอุ้ย หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามเออโปเจโก้เซริฟาย ปึ๊บ one two three four Experimus Incendio Confringo นี่แน่ อือ ล้มล้มล้มแบบนี้ต้องจัดชุดใหญ่
Accio.
อุ๊ยบอมบาด้าอุ้ย เจโก้ โอ้ย ตายยากตายเย็นเออโปเจโก้ อึ๊บเออเออ เออ ลมลมแหลกทำลมแหลก อึ๊บ นี่นะ นี่อีก
Accio.
บอมบาด้าเอาระเบิดว่ะ โอ้ย
Incendio.
อิน นี่เนี่ย โอ้โหยาหมดเลยว่ะ
Rest easy, my large friend.
หลับให้สบายนะโอ้ยแกหลับสบายฉันเนี่ยคอแหกแล้วนี่ลงมาเพื่อสู้กับมันทำไมวะของมันคุ้มไหมเนี่ย อุ้ยถุงมือ สีส้มระดับสูงสุด ถ้าใส่ถุงมือนี่แล้วฉันไม่เก่งนี่ฉันไม่ยอมเนาะ แต่ละอุ้ยได้ชุดใหม่มาอีก ชุดสีส้มด้วยสงสัยจะ work ว่ะ
Incendio.
Incendio ไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าระวังกล่องสมบัติให้ดี พรางตัว พร้อมบวก นี่แน่
Old Barton.
นี่แน่ นี่แน่ บอมบาด้าก่อนเลย
Incendio.
โอ้ยโอ้โห ปึ๊บ เดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะ เยอะๆกันเป็นพิเศษอ่ะอุ้ย ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือ ดิพาวโซ อเร็กโซโมเมนตัม นี่แน่ อินเซนดิโอ บอมบาร่า โห พอเทโก้ตัวบีไฟโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ เอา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 แล้วมาเจอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ วางแผนใหม่ <laughs> มันเยอะ ปึ๊บ
Wait a moment.
อ่า อึ๊บ เอาไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็นี่ปึ้ม ตืบ งงงงกันหมดผมก็งงทุกคนงง ทุกคนงง อึ๊บ ตูมอุ้ย ทำอะไร
Where does this
มันนี่ดิฮะ
I should do some plans this is better.
เฮ้ย ปึ๊บ เล่นแบบมืออาชีพ เล่นแบบเอ้ย เล่นแบบมืออาชีพ เล่นแบบมืออาชีพ โอ้ย
Accio.
มันนี่มากลายเป็นถังให้ฉันซะดีๆเออ บอมบาร่า
Incendio.
อินเซนดิโอ
You only have Ranrock to blame.
แกโทษได้แต่แลนล็อกเท่านั้นแหละรู้สึกว่าคำพูดฉันมันมันจะเกี้ยวกาดขึ้นทุกๆ อี พี จะกลายเป็นตัวร้ายไหมเนี่ย แต่เป็นตัวร้ายก็ดีนะฉันก็อยากเรียนอวาดาเคดาบรา เอ่อ
Confringo!
คอนฟิงโก ลิฟหรือเปล่านะ
These devices run on steam power.
อุปกรณ์พวกนี้ใช้พลังไอน้ำ
I hope I can get to Ranrock before Lodgok does.
หวังว่าฉันจะ ไปถึงแลนล็อกก่อนล็อกก๊อกนะ นี่ล็อกก๊อกจะไปบู๊เดียวกับแลนล็อกเหรอเนี่ยต้องรีบแล้วสิอุ้ย
Another drill is complete.
รถขุดเจาะสร้างเสร็จแล้ว
The wizarding world will crumble.
โลกของผู้วิเศษจะต้องล่มสลายเอื้อฮ่าฮ่าฮ่า
I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists.
ฉันจบเรื่องนี้ตรง นี้เลยนะ ฉันต้องทำลายรถขุดเจาะนั่นและหยกพวกเอ่อพวกภักดีของแลนร็อก โอ้โหมันมีไอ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 หมอนั่นน่ะไอหมอนั่นมัน จัดการสองคนนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคือ พวกแกทำอะไรเนี่ยอย่าร้อง ไอพวกโง่ นี่นะ โอ้โหเออ แกทำฉันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เออ ต้องหาวิธีหยุดโทรก่อน เออ อึ๊บ เดี๋ยวใจเย็นพวก คำสาปกรีดแทง บอมบาด้าอินเซนดิโอ มานี่สิ มากลายเป็นถังระเบิดเพลิงให้ฉันอินเซนโด ปุ๊บ เกรเซียส เอ็กซ์เพรมัส โอ้ย มีคนแอบยิง นี่แน่ นี่แน่ finishing ไปเลย finishing ไปเลย ปึ๊บเกรเซียส อินเซนโด เออหนึ่งสองสามสี่เอ็กซ์เพรมัสปึ๊บ อืมลองหนลองหนอุ้ยอุ้ยมองเห็นเหรออึ๊บ บอมบาร่า เอาอะไรดี นี่นะ บึ้ง ปึ้ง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  วุบ อ้าว บอมบาร่า เรียบร้อย โอ้ย
That was a close one.
ที่นี่เหมือนกำลังจะพังเลยอะ อะไรอะมันผมต้องทำลายพวกนี้เหรอไม่ทำลายเหมืองสินะ อันก็ต้อง
I have to that drawing.
บอมบาร่า เอ้ย จะต้องหยุดเครื่องขุดเจาะนี่ เอ้ย แกนี่เอง
You. That
โชคไม่ดีเอาซะเลยนะ
is unfortunate. No matter,
แต่ไม่เป็นไรหรอก
we will build another.
ข้าสร้างใหม่ได้
I found this one lurking outside.
ฉันไปเจอเจ้านี่ดอมๆมองๆอยู่ข้างนอกนี่ ล็อกก๊อกเหรอ
Lodgok.
มาหาทางคืนดีแล้วไอ้น้องชาย
Come to make amends, little brother.
ฉันมาหยุดเรื่องนี้
I came to stop this. What is this you've brought me?
เอาอะไรมา ให้ฉันน่ะ
It cannot be.
เป็นไปไม่ได้
All this time,
ที่ผ่านมา แกรู้ดี
you knew.
แกรู้ว่า มันอยู่ไหนมาตลอด
You knew where it was. Don't!
อย่า
Are you all right?
เป็นอะไรเปล่าครับ
I will never understand you, Lodgok.
ฉันคงไม่มีวันเข้าใจแกล็อกก๊อก
So gullible.
โดนจูงจมูกง่ายซะ จริง
That witch did not consider you an equal.
นางแม่มด นั่นไม่ได้เห็นแกเท่าเทียมหรอก
She,
นางก็เหมือนพวกผู้วิเศษคนอื่นแค่หา
like all wizard kind, sought only to use you.
ประโยชน์จากแก
You're wrong, Ranrok.
พี่เข้าใจผิดแล้ว แลนร็อกพวกละอ่อน
Young ones are especially deceitful.
พวกในคีตลบตะ แลงสอนกันมาให้เก็บอาการ
They are taught to hide their disgust for us
เหยียดพวกเราเอาไว้เวลาที่จะ
as they exploit us.
หลอกใช้เรา เหลือเชื่อว่าเมื่อ ก่อนบรรพบุรุษของพวกเรา
Astonishing that our ancestors ever trusted each other.
ไว้ใจซึ่งกันและกันก็ไม่ได้ยังไงนะ
All this time,
ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันตามหาแหล่งกักเก็บสุดท้ายไปทุกหนทุกแห่ง
looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal.
ค้นหาบันทึกสุดท้ายของแบล็กบอล เท่าไหร่ก็ไม่เจอ
Wasted my time,
เสียเวลาไล่ตามไอเด็กเมื่อวานซืน
chasing a child.
And my little brother
ทั้งที่น้องชายข้าเองนี่แหละ
knew where it was all along.
ที่รู้มาตลอดว่ามันอยู่ไหน
But now I don't need you.
แต่ตอน นี้ ฉันไม่ต้องการแกแล้ว
I don't need
ฉันไม่ต้องการใครทั้ง นั้น
any of you. I was bringing it to you.
อันเป็นคนเอามาให้พี่นะ
You are a traitor to our kind!
แกมันทรยศเผ่าพันธุ์ของเรา ไม่นะ
Poor Lodgok.
โอ้ยโถล็อกก๊อก
Dead by his brother's hand.
โดน พี่ชายตัวเองแท้ๆฆ่า ถึงว่าทำไม เขาถึงต้องพยายามใช้เหตุผลกับ
No wonder he tried so hard to reason with him.
แรนร็อกขนาดนั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่
Revelio.
กลายเป็นพี่น้องกันเฉย แถมยังมาโดนฆ่าตาย อีก
Now to get out of this blasted place.
ได้เวลาออกไปจากที่อัปมงคลนี่แล้ว
I'll send word to Fig to meet me in the map chamber.
ต้องส่งข่าวไปให้ศาสตราจารย์ ฟิกที่
He and the Keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is.
ส่งแผนที่ เขาและผู้ อารักขาจะต้อง รู้ว่าแลนล็อกได้ บันทึกนั้นไว้ในมือแล้ว เราลืมจัดการไอ้พวกนี้สินะ เรามาล้างบางพวกมันกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เอานี่ไปกินซะ แก๊งผักมหาปลัย แล้วก็ขอยาด้วย โดบยาก่อน โดบยาหนึ่งขวด โดบอีกหนึ่งขวด แล้วก็โดบอีกหนึ่งขวด โดบหมดกันนี้โดบหมด หุ้ย ปึ๊บ
Protego! Levioso!
เลวิโอซ่า แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจังหวะนี้ ฉันกลายเป็นมนุษย์หิน ปึ๊บ ตูม อะไร ผมไม่เจ็บผมไม่คัน
Incendio.
เพราะผมเป็นหิน ผมเป็นดั่งหินผา ปึ๊บ ตูม ตูม
Confringo.
ผมเอาหมด จังหวะนี้ผมเอาหมด ปุ้ม one two three four
Glacius.
เกรเซียส สาบซ้ำ สาบซ้ำ ให้มันกระจาย ให้มันกระจาย มาทำไม อ้าว มุมกล้อง เฮ้ย มุมกล้อง อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ ปึ๊บ Depulso
Arresto Momentum.
Arresto Momentum เอาไปกินซะ เจ็บ
Bombarda.
เจ็บเลยดิ เอ๊ะ มีใครอยู่อีกไหมเนี่ย มันตรงนี้จะมี ไม่มีแล้วนี่ ตายหมด
Protego.
ปึ๊บ Protego ปาบ เจ็บ เจ็บ อ้าว อ้าว กดอะไรวะ กดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันเร็วเกิน
Diffindo.
เล่นเร็วเกินเล่นเร็วเกินเร็ว
Confringo. Expelliarmus.
เออ มันไม่ตายอีกเหรอ ปึ๊บ
Incendio.
Incendio
Bombarda.
Bombarda เรียบร้อย ถึงและ
I hope Professor Fig got my owl.
หวังว่า ศาสตราจารย์ฟิกจะได้
I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is.
รับนกฮูกฉันนะ ฉันต้องบอกเขาเรื่องผู้ภัก ดีของรันล็อกและตำแหน่งแหล่งกักเก็บอันสุดท้าย โอเค
Professor,
ศาสตราจารย์
you received my owl.
คุณได้รับนกฮูกผมแล้วสินะครับ แลนล็อกได้บันทึกอันสุดท้ายของแบ็คบอลไปแล้วเขาฆ่าล็อกก๊อกเพื่อ
Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it.
แย่งมันไป เขารู้แล้วว่าแหล่งกักเก็บอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนอกอี
He knows where the last repository is.
Godric's heart.
แป้นจะแตกล็อกก๊อกนะ
Lodgok... Lodgok and Ranrock
ล็อกก๊อกกับแลนล็อกเป็นพี่น้องกัน
were brothers. Lodgok was bringing the journal to me.
ตอนแรกเขาจะ บันทึกมาให้ผม แลน ล็อกนี่ร้ายจริงๆเราต้องรู้ให้ได้ว่าแหล่งกักเก็บสุดท้ายอยู่ไหน
Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is.
เรื่องนี้เป็นความคิดได้
Surely this changes things.
แน่นอนครับ แลนล็อกได้ สมุดบันทึกของแบ็ค
Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is.
บอลไป แล้วก็ รู้ว่าแหล่งกักเก็บสุดท้ายอยู่ ไหนแล้วครับเราร่ายคาถาลบความทรงจำแบ็คบอลไปแล้ว
We obliviated Bragbor.
นะ
He kept journals?
เขาเก็บบันทึกเอาไว้เหรอ
Why would he have documented all of this?
เขาจะบันทึกไปทำไมกัน
He didn't know what we were containing.
เขาไม่รู้นะว่าเราเก็บอะไรอยู่ อิซาดอร่าบอกแบ็ค
Isidora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her.
บอลเรื่องเวทมนต์ ตอน ที่หล่อนไปขอให้เขาสร้างที่กักเก็บให้ ผม เห็นมาจากความทรงจำของเธอ
I've seen her memories.
อิซิ ดอร่าทิ้งความทรงจำให้คนค้นพบด้วยงั้นล่ะ
Isidora left memories for someone to find?
เจ้ารู้ไหมว่าหล่อนทำอะไรลงไป
You know what she did?
ความทรงจำของ
Her memories showed what she did for her father,
เธอ แสดงให้เห็นสิ่งที่เธอทำกับพ่อตัวเองซึ่งผมก็ได้เห็นจากเพน
which I also saw in Professor Rookwood's Pensieve.
ซิปของอาจารย์ลูกวูดเหมือนกัน
And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic.
แล้วก็บท สนทนาของหล่อนกับแบ็ คบอลที่หล่อนไม่พอใจขีด จำกัดที่เวทมนต์โบราณของ หล่อนถูกจำกัด เอาไว้ ดู จากความทรงจำที่
Based upon the memories they have seen,
นักเรียนคนนี้ได้เห็นมาแล้ว
I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves.
ข้าเชื่อว่า สหายไวละอ่อนตระหนักถึงสถานการณ์ อันเลวร้ายที่เราเผชิญกันอยู่
The next trial will involve an exceptional level of magical skill and
บท ทดสอบถัดไปจะเกี่ยวข้องกับทักษะ เวทมนต์ระดับ พิเศษ และความสามารถในการตอบโต้กับสัตว์วิเศษที่ต่างไปจากเดิมเล็กน้อย
a nuanced ability to interact with beasts.
จงตามหา
Find a face of stone and tendrils.
ใบหน้าบนหินและไม้เลื้อย
I should advise you that you must engage with any beast
ข้าคงต้อง เตือนเจ้าว่าเจ้าจะได้ รับมือกับสัตว์วิเศษที่เป็น ส่วนหนึ่งของบททดสอบ
that is part of the trial on your own.
ด้วยตัวเอง
Professor Bakar will meet you in his Pensieve room.
ศาสตราจารย์ บากาจะไปพบเจ้าใน ห้องเพนซิปของเขา
An exceptional level of magical skill?
ทักษะเวทมนต์ระดับ พิเศษและความสามารถในการโต้ตอบกับสัตว์
Nuanced ability to interact with beasts?
วิเศษต่างไปจากเดิมเล็กน้อยงั้นเหรอ
Hmm.
อืม
I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be.
ฉันว่าเราต้องเริ่ม ออกค้นหา ใบหน้าบนหินและไม้เลื้อยกันแล้ว ล่ะ ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็เถอะ ได้เลยครับ
Very well.
Professor Weasley has been keeping an eye on me.
ศาสตราจารย์วิสลีย์ จับตา ดูฉันอยู่ บางที เราน่าจะไปเจอกันที่นั่น
Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black.
เลยหล่อนจะได้ไม่มี เหตุผลไปแจ้งข้อกังวล ต่อศาสตราจารย์แบล็ก
I shall see you near the coast.
ไว้เจอ กันแถวๆชายฝั่ง
Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isidora that you witnessed.
เธออาจจะเล่าเรื่อง ความทรงจำของอิ ซิดอร่าที่เธอไปเห็นมาให้ ฉันฟังเพิ่มเติมด้วย โอ้ย บททดสอบสุดท้ายแล้วสินะ มีสัตว์วิเศษด้วยนั้นหรอ น่าสนใจ แต่ทางคือ <laughs> ไกลเหมือนเดิม เราไม่รู้ว่าศึกมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมยาเตรียมอะไรให้พร้อมสำหรับการรบในครั้งถัดไป เติมยาเติมยา ทำไว้ให้หมดเลยแล้วกัน โอเค ผมจะเก็บได้สูงสุดแค่ยี่สิบห้าขวดแฮะงั้นเราทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วกัน โอ้ ของที่เราได้มา มีแต่ของสวดสวดยอดยอดไหนดูสิโห เหมือนเราจะได้ของแบบของ end game มาเลยนะเนี่ย เพิ่มค่าเสียหายจากการโจมตีด้วยพืช <laughs> ทำไมดูปัญญาอ่อนจัง เดี๋ยวเปลี่ยนได้ไหม โอเคสำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เจอใหม่คลิปหน้ากับ Hogwarts Legacy สำหรับ อี พี นี้ See you again later ครับ อี พี หน้าเจอฉันแน่บททดสอบ ฉันจะไปแบบเบิ่มๆพร้อมๆ